หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำของมาถวายนี่นะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ บ้านไผ่ใหญ่นะครับนี่ นะครับ จำได้ไหม
มื้อนี้แม่ครูเนาะ พร้อมญาติๆ ทั้งเบิด พี่น้องเบิดทุกฝ่าย โอ้ แม่แจ๊ะ สาธุ แม่ครูแสงชาติ ญาติพ่อใหญ่เพิ่นวีซ่าเบิดอายุก็เลยกลับก่อน เอา ดำเนินการมหาสำคัญ
โต ธัมโม สังโฆ บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับดวงไป บุญส่งให้สารพัดสวัสดี ขอโอกาสพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ เจริญสุข เจริญพร ออกตนญาติโยมผู้ขวนขวายในบุญในกุศลในคุณงามความดีทุกท่านทุกคนเด้อ วันนี้คุณแม่คำภู บุตรชัย พร้อมลูกหลานญาติพี่น้องชาวบ้านไผ่ใหญ่ เดินทางมาถวายภัตตาหารสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อแสงชัย บุตรชัย ผู้บารมี 89 ปี ผู้ใดผู้ใหญ่เพิ่นบุญหลายเด้ เป็นนักบวชตั้งแต่เป็นสามเณรน้อย บวชเป็นพระก็หลายพรรษา จึงได้สึกขาลาเพศมาอยู่ของฆราวาส ตั้งอยู่ในคุณธรรม อุปถัมภ์บำรุงวัดวาพระศาสนามาโดยตลอด มีลูกพระลูกเณรที่เพิ่นให้การอุปถัมภ์บำรุงหลายรูปหลายองค์ เพิ่นมางานปลงธรรมสังเวช หนึ่งในหั้นก็คือพระอาจารย์มหาชินภักดิ์ จักรเมธี เปรียญธรรม 9 ประโยค อาจารย์มหาโจ พระธรรมทูตสายต่างประเทศ เพิ่นไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ที่เพิ่นเคยมาวัดเฮาแต่หลายปีมาแล้ว อันนี้ด้วยความคิดฮอดคิดถึงครูบารมี บ่มีหยังตามส่งให้นอกจากสร้างคุณงามความดี เพราะบุคคลผู้ไปสู่สัมปรายภพ คือภพเบื้องหน้า บ่มีไผติดตามไปได้ อาศัยบุญที่ตนเองกระทำไว้เป็นประการหนึ่ง อาศัยบุญที่ญาติพี่น้องอุทิศส่วนกุศลให้เป็นประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของผู้อยู่เบื้องหลังตามส่งให้ ซึ่งทักษิณานุปทานกิจ เดินทางมาถวายข้าวเหนียวนี่สองกระสอบ น้ำดื่มสองลัง แล้วก็ไก่สด 20 กิโลกรัมนะ พร้อมทั้งภัตตาหารนะ หลายสิ่งหลายประการ จึงขออนุโมทนาสาธุการ โอกาสนี้พร้อมแล้วเนาะ ให้ตัวแทนให้คุณแม่อูเด้อ เป็นตัวแทนคุณแม่คำภูเนาะ แม่คำภูนี่ 79 ปีแล้วเนาะ โอ้ บุญหลายครับ ให้คุณแม่อู แม่ทองบัน บุตรชัย เป็นตัวแทนก็แล้วกันเนาะ เพื่อความสะดวกไปมาสะดวก ได้เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา น้อมจิตน้อมใจเด้อ บูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกัน สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างจิตสว่างใจด้วยแสงแห่งพระธรรม
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูป แม่ชี แม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 ปี ที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิด ฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกข์โทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ทั่วโลกา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนล้อน ปวงข้าปานมกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รัก ขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายเด้อ ก่อนที่เราจะถวายสังฆทานเนาะ ร่วมกันสำรวมกายสำรวมวาจาของเราให้สงบ แล้วก็น้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงาม มีกลิ่นหอม มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมน์และเบญจศีลตามลำดับด้วยตนเอง ว่าดังๆ พร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Sādhu. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu. Nibbānapaccayo hotu.
ต่อไปเจริญพรแม่คำคูพร้อมญาติพี่น้องเด้อ เอาผ้าไตรด้านหน้าแล้วก็มาทอดผ้าบังสุกุล นึกถึงสีหน้าแววตาคุณพ่อแสงชัย บุตรชัยเด้อ นี่เข้ามานี่โยมแม่มา นี่มาทอดผ้าบังสุกุลจากอนิจจาซะก่อนเด้อนะ เดี๋ยวรอลูกเต้ากัน เตรียมนี่ทอดตรงด้านหน้าพระสงฆ์เลยเด้อ หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ต่อไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้ เดี๋ยวจะไปยกถวายนั่นหลัง ไปนั่นหลังไป พระสงฆ์ทั้งปวงจะได้ปลงธรรมสังเวช Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo.
สาธุ Nibbānapaccayo hotu.
มอบผ้าไตรให้เลย จะได้ถวายมัตตกภัตตาหาร ผ้าไตรจีวร จตุปัจจัย แล้วก็ยกเตรียมถวายเลยเด้อ ถวายภัตตาหารจะได้เกิดข้าวน้ำโภชนาหารอันเป็นทิพย์ ถวายผ้าไตรจีวรอันเป็นส่วนของเครื่องนุ่งห่มก็จะได้เกิดเป็นเครื่องประดับเครื่องอาภรณ์อันเป็นทิพย์ สำเร็จประโยชน์แก่ญาติญาติของเราทุกท่านทุกคน มีคุณพ่อแสงชัย บุตรชัยเป็นต้น ต่อไปถวายบูชาข้าวพระพุทธ มัตตกภัตตาหารตามลำดับ ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, nibbāna ง ปรมัง สุขัง นิพพานะปัจจโย โหตุ
โย โหตุ
อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง โอทะนัง อุทะกัง วะรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกาบ และน้ำมันประเสริฐนี้
น้ำมันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
จับเครื่องไทยทานเนอะ อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
คัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
การกตานัง
การกตานัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มะตะกะภัตตาหาร
มะตะกะภัตตาหาร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
มะตะกะภัตตาหาร
มะตะกะภัตตาหาร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้
ประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
มรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุษย์
สุขในมนุษย์
สุขในสวรรค์
ในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
พระนิพพาน
จงบังเกิดมี
บังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
บิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่
แก่
คุณพ่อแสงชัย
แสงชัย
บุตรชัย
ชัย
เป็นต้น บิดามารดา
มารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
มิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีพระคุณทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพชน
บุรพ
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
ยินดีในทาน
การให้สิ่งของ
สิ่งของ
ขอจงให้สำเร็จ
ให้สำเร็จ
ซึ่งอาสวักขัย
อาสวักขัย
สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
เครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย โหตุ
โย โหตุ
สาธุ
ยกถวาย ถวายผ้าไตรก่อนเด้อนี่ เข้ามาถวายที่เดิมเนี่ยเด้อ มา เอา พร้อมกันเลยเด้อ หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ภัตตาหารเด้อ ยกช่วยกันเลยเด้อนะ ยก
สาธุ
จับด้วยกันเด้อ ทีนี้เอาจับใหม่เด้อ เอาจับ จับพาข้าวใส่แล้ว แม่ครูอยู่ไสแล้ว มาจับพาข้าวนำกันเด้อ อ้าว นึกถึงสีหน้าแววตาพ่อใหญ่แสงเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ส่วนข้าวสารจับทางโน้นเลยเด้อ เดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านจะเมตตาไปรับถวายทางโน้นเด้อ เพื่อสะดวก เตรียมสาธุการด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
อ้าว ไปนั่งโซฟาซะ จั่งบ่